สวัสดีค่ะมาดามกอล์ฟวันนี้มาร่วม
ค่ะวันนี้มาดามก๊อฟก็มาแสดงความยินดีกับนางสาวไทยคนใหม่นะคะ จริงๆแล้วมาดามก๊อฟก็ปลื้มพี่ปุ้ยมากเลยจัดงานได้ยิ่งใหญ่แล้วก็น้องกานต์เนี่ยเป็นนางสาวไทยที่ชื่นชมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปคว้าระดับโลกมาด้วยเก่งมาก
ใช่
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ได้มาตรฐานความเป็นไทยค่ะ ปีนี้นางสาวไทยอ่ะสวยทุกคนมาดามก๊อฟก็เชียร์ทุกคนนะคะ แล้วก็มีในใจอยู่ประมาณ 3-4 คน แต่บอกภาพรวมดูดีหมดค่ะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ให้น้องการกล่าวให้กำลังใจน้องก่อน
ค่ะ โอ้จริงๆให้กำลังใจไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ขุดเสน่ห์ตัวเองให้เจอนะคะ รับรองว่ากรรมการจะเห็นแน่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเหมือนกันค่ะ
น้องกานต์คะมาดามก็ถามหนึ่งตอนไปประกวดระดับโลกอ่ะตอนน้องกานต์เดินชุดราตรีกับว่ายน้ำทำไมมัน elegant ขนาดนั้นใส่พลังอะไรลงไปบ้างคะ
เราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าตีโจทย์ให้ออกว่ากองต้องการอะไร ไม่ได้เป็นคนอ่อนหวานเหมือนกับนางสาวไทยต่อไปแล้ว เพราะว่า global ต้องการความกระฉับกระเฉงแล้วก็แซ่บค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับให้ได้ตามสถานการณ์ค่ะ
นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าสวยสง่างามยิ่งใหญ่อลังการคือน้องกานต์จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ